ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ กับรายการ GAMETALK ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ ผมจะมาพูดถึงเกม Final Fantasy 1 Remake กันต่อนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานกันนะครับ และต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ นี่คือเกม Final Fantasy 1 Remake ตัวสมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ออก Final Fantasy 1 Pixel Remaster มาปุ๊บ โอ้โห กลายเป็นว่าเอาเวอร์ชัน Play หนึ่ง หรือ Wonder Swan เนี่ยมา remaster นะครับผมเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริง ๆ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันว่าตัวเกมเวอร์ชัน psp เนี่ยเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงวันวางจำหน่ายของเกมนี้กันก่อนครับสำหรับเกม Final Fantasy ของ psp นะครับ ขอพูดเป็นภาพรวมเลย ออกครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด นะครับ ตามปกที่คุณผู้ชมเห็นเลย มันจะเป็นปกญี่ปุ่น ปกอเมริกา และปก อี ยู ทีนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะเป็น Final Fantasy เกมแรกนับตั้งแต่เกม Final Fantasy ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง Final Fantasy สิบสอง ในยุคนั้นนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นญี่ปุ่นได้ หรือเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นเป็นอังกฤษได้ด้วยนะครับผมอ่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาขายแยกเลยครับว่าเอ้ยถ้าออกที่ญี่ปุ่นเนาะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆแต่ถ้าเป็น อี ยู และอเมริกาเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆเลย และไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้อยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับ หลังจากนั้น Final Fantasy ของ psp เนี่ยก็ไป port ลงมือถือ ios Android ด้วยนะครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนหลังเนี่ยไป port ลงเครื่อง ทรี ดี เอส ด้วยนะครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ จริงๆ ไปลง ทรี ดี เอส ด้วย แต่น่าเสียดายที่ว่าลงเฉพาะใน eShop โซนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ผมจะขอเล่าอย่างนี้นะครับผม ย้อนไปปี สองพันสิบสี่ นะครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเกมที่ชื่อว่า Final Fantasy Explorer นะครับ ทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ย Final Fantasy Explorer โซนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะแถมโค้ดเกม Final Fantasy ของ psp มาด้วยนะครับ และคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในปี สองพันสิบห้า เนี่ย Final Fantasy เวอร์ชัน psp เนี่ยมาจำหน่ายใน eShop ญี่ปุ่นด้วยนะครับผมอ่าซึ่งตัวเกมที่ลงให้กับ Nintendo ทรี ดี เอส เนี่ยเหมือนกับในเวอร์ชัน psp เป๊ะเลย แต่ต่างกันที่ว่าสามารถปรับเป็น สาม ดี ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะปรับเป็น สาม ดี ได้ต้องไปเล่นบนเครื่อง ทรี ดี เอส หรือ New ทรี ดี เอส เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก ทู ดี เอส เนี่ยไม่สามารถปรับ สาม ดี ได้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปเล่นบน ทู ดี เอส เนี่ยก็คงไม่ต้องพูดนะครับว่าภาพมันจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค Final Fantasy 1 เวอร์ชัน psp นะครับ เป็นการนำเอาเวอร์ชัน Game Boy Advance เนี่ยเป็น base มา port ลงให้กับ psp นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอมาลง psp แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างอยู่ สองสาม อย่างที่ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม โอเค ตอนนี้ผมเข้าเกม Final Fantasy 1 ของ psp แล้วนะครับผม ซึ่งหน้าจอ title เนี่ยก็จะเป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้พอกด Start เข้าไปปุ๊บ เมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงเห็นไปแล้ว มันจะมี New Game Load Game แล้วก็ Extra นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละโหมดครับว่า Extra กับ New Game เนี่ยมันมีอะไรนะครับ เราจะมาเริ่มจาก Extra กันก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าโหมด Extra ปุ๊บ ก็จะมี สี่ โหมดตามนี้เลย มี Art Gallery Art Gallery ก็คือมันจะเป็นการดูพวก Illust หรือ Gallery ที่มาจากเกม Final Fantasy 1 นี่แหละครับผม อ่า เนี่ยฮะ อ่า เบื้องต้นเอาประมาณนี้ละกันนะครับผม ต่อไปนะครับ Bestiary ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Bestiary ก็คือจะเป็นการดูสารานุกรม monster นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือ Music Player Music Player ก็คือเป็นการฟังเพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปในเกม Final Fantasy 1 ของ psp ด้วยนะครับผม อ่า ต่อมาก็คือ Time Chamber นะครับ เดี๋ยว Time Chamber เดี๋ยวจะมาพูดในภายหลังละกันนะครับผม อ่า นี่ก็คือทั้งหมดของโหมด Extra ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมครับ ส่วน New Game นะครับ ถ้าผมเข้าไปปุ๊บเนี่ย นี่ฮะ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาอังกฤษก็ได้ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนต้นนะครับ ซึ่งถามว่าเอ่อ Japanese Kana กับ Japanese เนี้ยมันต่างกันอย่างไรเหรอสำหรับ Japanese Kana เนี่ยแปลง่ายๆเลยก็คือ เวลาคุณผู้ชมเล่นเกมนี้ด้วยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นฮิรางานะตลอดเกมเลย แล้วก็มีคาตาคานะมาปนเปกันบ้างนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต่อมาก็คือ Japanese อันนี้นะฮะ อันนี้เอาง่ายๆเลยคือมาครบถ้วนเลย มีคันจิ คาตาคานะ และฮิรางานะเลยนะครับผมประมาณนี้จ้า ทีนี้สมมุติว่าผมจะขอเล่นเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปปุ๊บก็เหมือนเดิมเลยครับ คุณผู้ชมก็สามารถตั้งชื่อตัวละครแล้วก็เลือกอาชีพได้เลยนะครับผมประมาณนี้จ้า ก็มีประมาณนี้แหละครับว่าในโหมด Extra เนี่ยมีอะไรแล้วก็ New Game มีอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าในเวอร์ชัน psp นี้มันมีความแตกต่างจากเวอร์ชัน Wonder Swan Play หนึ่ง และ Game Boy Advance อย่างไรนะครับ มาฟังกันเลย เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือถ้ำทั้ง สี่ ที่ปรากฏในเวอร์ชัน Game Boy Advance นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมทราบดีว่าถ้าเล่นบนเครื่อง Game Boy Advance เนี่ย แล้วทีเนี้ยถ้ำทั้ง สี่ เนี่ย มันจะมีบอสที่มาจากภาค สาม สี่ ห้า หก มาด้วยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เวลาคุณผู้ชมไปสู้กับบอสภาค สาม สี่ ห้า หก นะครับผม อันนี้เข้าประเด็นจริง ๆ แล้วนะครับ เพลงประกอบเนี่ยมันจะเป็นเพลงบอสประจำภาคหนึ่งรีเมคเนี่ยที่เอามา สองสาม เพลงเนี่ยประกอบในการต่อสู้กับบอสภาค สาม สี่ ห้า หก ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชัน psp มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ มันจะเป็นเพลงประจำภาคนั้นๆไปเลย ก็คือหมายถึงว่าสมมติถ้าคุณผู้ชมสู้กับบอสภาค สาม เพลงมันจะเป็นเพลงบอสภาค สาม มาเลย ภาค สี่ ห้า หก ก็เช่นกันครับ มันจะเป็นเพลงบอสจากภาค สี่ ห้า หก ตามลำดับมาเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างบอสตัวหนึ่งหรือ สองสาม ตัวเนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเวลาสู้กับบอสภาค สาม สี่ ห้า หก ในเวอร์ชัน psp เนี่ยมันเป็นแบบนี้ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง โอทรอส นี่แหละครับผม ซึ่งถ้าสมมุติคุณผู้ชมสู้กับ โอทรอส นะครับ ซึ่งเป็นบอสจากภาค หก เพลงประกอบบอสเนี่ยมันจะเป็นเพลงจากภาค หก เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเรื่องที่หนึ่งที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องที่สองกันเลย เรื่องที่สองในเวอร์ชัน psp มันจะมีดันเจี้ยนลับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในเวอร์ชัน Play หนึ่ง Wonder Swan และก็ Game Boy Advance เลยนะครับ ดันเจี้ยนนั้นมีชื่อว่า Labyrinth of Time หรือวงกตเวลานะครับ วิธีการปลดล็อกดันเจี้ยนดังกล่าวคือ คุณผู้ชมต้องกำจัด สี่จตุรเทพของ Chaos ให้ได้ก่อน ต้องกำจัดทั้งสี่เลยนะครับพอกำจัดปุ๊บให้คุณผู้ชมกลับมาที่วิหาร Chaos ในโลกปัจจุบัน แล้วมาที่ด้านบนสุดตามที่ผมวงไว้ที่แผนที่นี่แหละครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือด้านบนของห้องที่เราจะเจอการเล่นครั้งแรก หรือว่าห้องที่เราจะวาร์ปไปวิหาร Chaos ในอดีตเนาะ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีหมอกสีน้ำตาลอยู่ให้คุณผู้ชมกดสำรวจนะครับนี่ฮะ แล้วตอบ yes ครับผมจะมีประตูปรากฏออกมาครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ ประตูปรากฏออกมาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เข้าไปครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ฮะ ตามนี้เลย ซึ่งพอคุณผู้ชมทำอีเวนต์เสร็จนะครับ ก็จะเจอทางวาร์ปครับ เราก็จะเข้าทางวาร์ปไปเลยเด้อ พอเข้าทางวาร์ปปุ๊บนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเจอลูกแก้วสีชมพูแบบนี้นะครับ ลูกแก้วสีชมพูนี้คือเป็นการเหมือนกับว่าเขาจะมีเงื่อนไขว่าคุณผู้ชมต้องห้ามใส่ command หรือว่าห้ามทำอะไรเลย เขาก็จะกำหนดครับว่าห้ามทำอะไรเลยกี่อย่าง อย่างเช่นกรณีเนี้ยห้ามทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้คุณผู้ชมก็เลือกไปเลย แบบว่าห้ามใช้คาถา ห้ามใช้ไอเทม แล้วก็ห้ามหนี ในระหว่างการต่อสู้แล้วเขาก็จะบอกด้วยครับว่า dungeon ที่เราจะลุยนะครับมีเวลาจำกัดเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมทีนี้คุณผู้ชมลุยไปเรื่อยๆเลยเนี่ยไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้เวลายังไงก็ตามนะครับมันมีผลต่อการเจอบอสลับด้วยนะครับผมซึ่งบอสลับนะครับมีชื่อว่าโครโนเดียนะครับผมอ่าแล้วทีนี้เวลาคุณผู้ชมลุยใน dungeon เนี้ย dungeon เนี่ยมันจะสุ่มเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็น dungeon ตายตัวเสมอไปอย่างเช่นถ้าเป็นตายตัวคือหมายถึงว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยมันจะเป็น pattern นี้แต่ว่าในกรณีของ วงกตเวลาเนี่ยมันจะเป็น dungeon สุ่มเลยคือชั้นหนึ่งเป็นแบบนี้ชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นคนละ pattern ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเค นี่ก็คือข้อมูลโดยเบื้องต้นและกันสำหรับวงกตเวลานะครับพอคุณผู้ชมลุย dungeon นั้นๆในวงกตแห่งเวลาปุ๊บนะครับมันก็จะมาปรากฏในโหมด Time Chamber นะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สามสิบ dungeon นะครับถ้าคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ dungeon ใด dungeon หนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเล่นที่ dungeon นั้นๆได้เลยนะครับผมประมาณนี้จ้า ปิดท้ายคลิปนี้ผมมาพูดถึงระบบการเล่นโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับเอาง่ายๆครับว่าระบบการเล่นเนี่ยเหมือนกับในเวอร์ชัน Game Boy Advance เป๊ะๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ็ม พี แล้วก็สามารถ save ได้ทุกสถานที่เลยนะครับผมทีนี้การเจอศัตรูนะครับมันจะเป็นแบบนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาเจอศัตรูกันก่อนนะครับนี่การเจอศัตรูที่โคตรละอลังการเลยนะครับ อ่ะโอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับระบบการเล่นและระบบต่อสู้โดยคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Final Fantasy 1 Remake บนเครื่อง psp ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับในรายการ GameTalk ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตถ้ามีข้อมูลผิดพลาดใดๆแล้วก็มีอะไรตกหล่นลงไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจากกับรายการ GameTalk ตามใจฉันนะครับสวัสดีครับ